สวัสดีครับ กลับมาพบกันครับเช้าวันพฤหัสที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นยังไงครับ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ครับ แน่ คุณเจอโรมพาเวลครับ เล่นซะแล้วครับ ไปทั้งตลาดโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดทองคำ ตลาดหุ้น ตลาดน้ำมัน ตลาดบิตคอยน์เละตุ้มเป๊ะครับ แต่เหมือนที่บอกครับ นี่แหละครับ คือภาพที่แท้จริงของเศรษฐกิจ เหมือนที่บอกครับ เมื่อไหร่ก็ตามตลาดที่เกิดเทรนด์ที่ชัดเจนก่อนหน้านี้ที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดนโยบายหลักๆ หรือนโยบายใหญ่ๆ กับประเทศใหญ่ๆเนี่ยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วตลาดจะมีความผันผวนค่อนข้างรุนแรงแบบที่บอกเลยครับว่าเป็นไงครับขึ้นไปก่อนหน้าให้เทขายกันไปนะครับหรือว่าหาจังหวะเรียนรู้ Gold Future หรือ Gold Online เพื่อจะทำการ short แต่ถ้าไม่ได้ทำแล้วเกิดวันแบบนี้เกิดขึ้นครับเป็นยังไงครับราคาปรับตัวลดลงแรงเลย จริงๆแล้วนะครับการปรับตัวลดลงแรงของเมื่อคืนนี้เกิดจากอะไรครับไม่ใช่เกิดจากการที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยนะครับแต่เกิดจากการถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลที่ออกมาบอกว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเฟดเองก็จะเริ่มระมัดระวังกับการลดดอกเบี้ยแล้ว และปีหน้าสิ่งที่คาดการณ์ว่าจะลดกัน สี่ ครั้ง อาจจะเหลือการลดดอกเบี้ยเพียงแค่ สอง ครั้งเองก็ตาม ซึ่งภาพแบบนี้แหละครับคือสิ่งที่ตลาดไม่ชอบ มันทำให้ต้นทุนในตลาดเองเนี่ยดูค่อนข้างที่จะสูงขึ้น และก็ ทำให้สภาพคล่องของตลาดเนี่ยเป็นไปได้น้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเกิดแรงเทขายทำกำไรออกมา เห็นไหมครับว่าเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ครับปิดลบลงกว่าพันจุดเลยนะครับผมลงมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งไม่ได้เคยเกิดการแรงขายแบบนี้มานานหลังจากโควิดเลยนะครับรวมถึงราคาทองคำเมื่อคืนของเราเป็นไงครับหลุดทะลุแนวรับ สองพันหกร้อย ปิวลมง่ายๆเลยนะครับแต่ก็ยังดีครับเช้านี้ราคาเริ่มดีดกลับมาแล้วครับ สองหกศูนย์เก้า นะครับ rebound กลับขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าอาจจะเป็นช่วงสั้นๆเพราะว่าอย่าลืมครับว่าอินเดียกับจีนครับกลับเข้ามาสะสมทองคำอีกครั้งหนึ่งผู้ซื้อกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นราคาที่ย่อลงมาก็ต้องดูกันแล้วครับว่าจะกดลงไปได้ขนาดไหนแล้วเหมือนที่บอกครับจีนเตรียมแผนว่ารองรับไว้อยู่แล้วว่าเขาทำค่าเงินสกุลเงินหยวนอ่อนค่าไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นแบบนี้ครับเขาก็กลับเข้ามาซื้อทองคำได้เลยเพราะขายดอลลาร์แล้วก็มาซื้อทองเลยนะครับสำหรับจีนดังนั้นราคาทองก็จะถูกดันกลับขึ้นมาอีกแต่คราวนี้ครับแรงขายแบบนี้เนี่ยยังต้องมีต่อเนื่องอีกแน่นอนนะครับนี่คือสายสัญญาณแรกครับจากคุณเจอโรมพาเวลแล้วเหมือนที่บอกครับว่าหลังจากนี้หลังปีใหม่แล้วนะครับใกล้ถึงเวลาที่คุณโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งเพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกอย่างแน่นอนและหนักหน่วงนะครับเพราะว่าอะไรครับอย่าลืมนะครับว่าปัญหาของตะวันออกกลางเองหรือปัญหาของรัสเซียยูเครนเองมีโอกาสที่จะคลี่คลายแล้วเมื่อวานทรัมป์เองก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ไบเดนให้อาวุธกับทางยูเครนเข้าไปโจมตีรัสเซียอีกรอบหนึ่งซึ่งแบบนี้จะเห็นได้ชัดว่าโอกาสที่ ถ้าเป็นในโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเนี่ยรัฐบาลสหรัฐอาจจะไม่ได้ให้รับให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเท่าที่ควรและแล้วก็อาจจะเกิดการเจรจาซึ่งถ้าเกิดการเจรจาขึ้นครับก็จะปรับตัวลดลงแรงเหมือนที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับแล้วก็เหมือนที่บอกแหละครับว่าส่วนตัวของอิสราเอลเองครับการที่เข้าไปบุก ซีเรียเพิ่มมากขึ้นหรือหาจุดยุทธศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนั้นก็ไม่ได้จะส่งผลดีกับตัวสหรัฐเองสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายภาพรวมโดยรวมๆครับภูมิรัฐศาสตร์อาจจะเริ่มคลี่คลายและดีขึ้นในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์แต่จะมีเรื่องของสงครามภาษีหรือสงครามการค้ากลับเข้ามาเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้แหละต้องมาวัดกันอีกทีแต่ถ้ามาดูที่ราคาทองคำครับก็เห็นว่าพอลงแรงแล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับสองหก ห้าสิบ ลงมาเลยจนถึงหลุด สองพันหกร้อย นะครับ ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ลงมาสู่พื้นที่นะครับ oversold แล้ว แล้วก็ตีกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วส่วน เอ็ม เอ ซี ดี เองครับ เป็นการ confirm ขาลงเข้ามาเต็มที่เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เองครับบอกได้เลยว่าว่าคนที่เล่นซื้อน่าจะเริ่มเสียเปรียบแล้วล่ะครับ และราคาแนวรับหลักๆครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าหลุดลงไปอีกเมื่อไหร่ครับ ภาพที่บอกเมื่อวานนี้ครับ สองจุด double top เกิดขึ้นชัดเจน แล้วคราวนี้จุดถัดไปที่จะลงได้ครับนู่นเลยครับ ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย คือราวๆ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นจุดเบื้องต้นที่เป็นจุดแนวรับแรกนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็เหมือนที่บอกแหละครับว่าเดือน หนึ่ง สอง สาม ของปีหน้าเนี่ยยังไงก็มองว่าทองมีโอกาสจะปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของระยะยาวอาจจะมีการดีดตัวกลับถ้านโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ไม่เป็นไปอย่างที่คิด เพราะนั่นจะทำให้ตัวหนี้สหรัฐของสหรัฐรวมไปถึงค่าเงินต่างๆนะครับ ทิ้งดอลลาร์สหรัฐมากขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเริ่มกลับมาโหยหาซื้อทองคำกัน อันนี้คือสิ่งที่ต้องลองดูกัน แต่วันนี้ครับเช้านี้เปิดมาครับราคาทองคำเองยังลงมา สี่หมื่นสองพัน ไม่แรงมาก ยังไม่หลุด สี่หมื่นสองพัน อย่างที่คิด เพราะอะไรครับ ค่าเงินบาทอ่อนค่าครับ เพราะว่าตัวของราคาทองคำเองแข็งค่า โทษนะครับอ่อนค่าลงมานะครับ ถูกเทขายตัวของค่าเงินบาทก็เลยอ่อนค่าก็ออกมาอ่อนค่าค่อนข้างแรงก็ออกมารับกับตัวของราคาทอง เพราะฉะนั้นทำให้ราคาทองไทยบาทไม่ได้ลงไปแรงมากนะครับผมและเหมือนที่บอกครับว่า ก็เสียโอกาสไปครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาซื้อ ยู เอส ดอลลาร์ไทยบาทเหมือนที่ผมบอกเลยครับว่าแหมถ้าเกิดซื้อทันวันนั้นนะครับป่านนี้กำไรเกือบเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ ตังค์แล้วครับเพราะว่าเช้านี้ครับดอลลาร์ไทยบาทเนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือถึง สามสิบสี่จุดห้า เข้าไปแล้วนะครับจากที่วันนั้นลงไป สามสิบสามจุดหกจุดเจ็ด เลยนะครับเกือบได้เป็นบาทแล้วครับเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นเหมือนที่บอกครับท่านใดที่ซื้อวันนั้นไว้แล้ววันนี้ก็ซื้อทองได้เต็มอิ่มครับ สองพันหกร้อย ลงมา สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ซื้อได้เลยครับทยอยเก็บกันไปเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้ท่านได้กำไรจากบาทแล้วแล้วก็กำลังจะซื้อทองในราคาต่ำเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วกำไรสองเด้งเหมือนที่บอกครับอันนี้แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมถึงเริ่มเชียร์ให้คนหันมาลงทุนตัวของทองคำที่เป็นดอลลาร์หลายคนอาจจะบอกวุ่นวายแต่วุ่นความวุ่นวายนี่แหละครับสร้างเงินให้ท่านดีนักและก็ความผันผวนคือสิ่งที่นักลงทุนชอบนะครับถ้าใครชอบ เรื่อยๆไปๆวันๆก็ได้ครับราคาทองคำไทยบาทก็ยังค่อนข้างดีอยู่ราคาที่ย่อลงมาถ้าต่ำกว่า สี่หมื่นสองพันหกร้อย ก็ยังคงค่าเข้าซื้ออยู่นะครับในระยะยาวแต่ก็เหมือนที่บอกครับอย่าไปกู้เงินมาซื้อนะครับใช้เงินเย็นครับเงินที่เก็บสะสมออกมาซื้อแบบนี้น่าจะโอเคกว่าแล้วก็เหมือนที่บอกครับเมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับตัวลดลงครับ Dollar Index เป็นยังไงครับ Dollar Index ก็ มีแรงซื้อกลับขึ้นมาอย่างแรงเลยนะครับผมและก็เริ่มมีแรงขายออกมาเช้านี้นะครับผมเงินดอลลาร์เองมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อตัวของธนาคารกลางสหรัฐปรับตัวลดลงเงินกู้นี่แหละครับจะแทบเท่ากับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลแล้วนะครับ ยู เอส Bond Yield สหรัฐครับซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวแล้วต้องมาดูกันครับว่ารัฐบาลสหรัฐหรือเฟดเองจะมีมาตรการยังไงเข้ามาดูแลเพราะตอนนี้ครับตัวของ bond yield สิบปีสหรัฐ สี่จุด ห้าศูนย์แปด เรียบร้อยแล้วครับเช้านี้และมีคนมองว่าจะไปถึง สี่จุดหก กว่าขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองคือสิ่งที่น่ากลัวครับเพราะเหมือนที่บอกครับกู้อยู่ที่ สี่จุดห้า แล้วเอามาฝากตัวเองกู้ธนาคารตัวเองฝากตัวเองกินได้จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ถ้าหักต้นทุนต่างๆอาจจะไม่เหลืออะไรก็อาจจะยังทำไม่ได้แต่ถ้าไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยเกิดการ arbitrage หรือหนี้สินเพิ่มขึ้นพวกนี้เนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวแล้วครับสำหรับรัฐบาลสหรัฐและเป็นงานที่ยากหินสำหรับตัวของ รัฐบาลของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ก็เหมือนที่บอกครับอย่าลืมครับว่ารัฐมนตรีการคลังของเขาประวัติก็โชคโชนมาพอสมควรกับเรื่องพวกนี้ที่เขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่าแผนรับมือของเขาจะเกิดอะไรขึ้นส่วน Bitcoin ครับหลังจากที่เมื่อคืนครับคุณจโรมก็ออกมาทุบไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับผมว่าตัวของธนาคารกลางสหรัฐยังไม่สามารถที่จะ ใช้ Bitcoin เข้ามาเป็น reserve ได้ครับเขาร่วงลงมากาวรูดครับกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่แหละครับคือภาพความเสี่ยงของ Bitcoin เหมือนที่บอกครับว่าการที่จะเอาสินทรัพย์ใดก็ตามมาเป็นตัวของ reserve ของธนาคารแต่ละประเทศเนี่ยความผันผวนระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยแต่ละประเทศไม่สามารถจะรองรับภาพแบบนี้ได้หรอกครับแต่เมื่อวานนี้พอดีได้ไปคุยกับผู้รู้กูรูบางท่านเลยรู้ว่าอ๋อทำไมแล้วโดนัลด์ทรัมป์หรือตัวของอีลอนมัสก์เองเชียร์เรื่องของ สกุลเงินคริปโตจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องการจะเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเรื่องของ โลกของระบบการเงินทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องใช้นี่แหละครับ digital currency หรือคริปโตเคอเรนซีไว้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับว่าเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงและในส่วนของ เทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนที่หลายๆคนออกมาเชียร์กันเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันกับเรื่องพวกนี้แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะเปลี่ยนแปลงแต่เชื่อว่าอีลอน มัสก์กับโดนัลด์ทรัมป์มีแผนที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วทำให้ตัวของนักวิเคราะห์หลายๆคนถึงมองว่า Bitcoin อาจจะขึ้นไปอีกอาจจะขึ้นไปถึง สองแสน เลยก็ได้แต่ต้องมาดูกันครับว่าจะทำยังไงให้มาแทนที่ทองคำและ มีความผันผวนน้อยจนทำให้ธนาคารกลางของแต่ละประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนพวกนี้มากขึ้นแต่ก็ ยังไงก็ยังไงครับทองคำเราก็ยังคงดูดีอยู่ยิ่งลงยิ่งซื้อบอกได้แค่นี้ครับแต่ขออย่างเดียวให้มีความรู้เรื่อง Gold Online หรือ Gold Future เพื่อใช้ประกันความเสี่ยงในช่วงที่ลงแรงๆจนท่านเองอาจจะทนไม่ไหวก็ได้ในส่วนนี้นะครับผมในส่วนถัดมาครับ SET Index บ้านเราครับเมื่อวานนี้ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานิดหน่อยครับหลังจากหุ้น ซี พี โอ นะครับกลุ่ม ซี พี ทั้งหมดร่วงลงมาอย่างรุนแรงในวันก่อนนะครับแต่ก็เริ่มมีข่าวข่าวที่พยายามชี้แจงออกมาว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทุกคนคิดแต่ก็ยังเหมือนที่บอกครับมันยังอยู่ในภาพที่จะเป็นสีเทาเพราะฉะนั้นแรงเทขายยังคงมีอยู่วันนี้เช้านี้ถ้าเป็นไปตามตลาดหุ้นทั่วโลกเช้านี้ก็อาจจะโดนแรงเทขายออกมาอย่างหนักหน่วงอีกครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเพราะว่าค่าเงินบาทเองก็อ่อนนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับแรงเทขายก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มใหญ่ๆที่ถูกเก็บมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานธนาคารเองหรือกลุ่มโรงไฟฟ้าเองนะครับก็ต้องมาลองดูติดตามกันแต่ก็อาจจะมีพระเอกอย่างเดลต้าขึ้นมาช่วยทำให้ตลาดไทยพลิกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นะครับก็ต้องลองดูครับสำหรับท่านที่เล่น SET Index แต่ยังไงภาพโดยรวมก็ยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงราคาน้ำมันเหมือนที่ผมบอกครับไปต่อไม่ได้ครับเมื่อหลายๆรันถูกขายราคาน้ำมันก็ถูกเทขายลงมาบ้างหลังจากที่อุตสาหกลับขึ้นไปยืนเหนือเจ็ดสิบเหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปได้แล้วนะครับแต่ก็คงอยู่ sideway กรอบง่ายๆตรงนี้แหละครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดในเรื่องของ วิกฤตในเรื่องของอากาศหนาวเกิดขึ้นครับผมว่าราคาน้ำมันจากกราฟก็พร้อมที่จะขึ้นไปเหนือ เจ็ดสิบสอง จนถึง เจ็ดสิบสี่ ได้ แต่แนวโน้มที่จะขึ้นไปถึง high ที่ เจ็ดสิบแปด หลังๆ ราคาน้ำมันไม่ค่อยจะเป็นไปทิศทางนั้นแล้ว เพราะว่าด้วยสภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้เองครับท่านที่ลงทุนอะไรก็ตามก็ต้องระวังให้ดีครับ เพราะสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์สุดท้าย วันนี้เฟดปิด job แล้วตลาดโลกเองอาจจะเกิด liquidity ที่เริ่มเบาบางลง และอาจจะเกิด spread ที่ถ่างขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เล่น ซี เอฟ ดี เองนะครับหรือพวกตลาดทองคำเองก็อาจจะเจอ spread หรือต้นทุนที่แพงๆกลับขึ้นมาอีกได้อีกครั้ง ก็ต้องพยายามเรียนรู้ทำความเข้าใจกับตลาดกันให้มั่นนะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกครับว่าทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้วคนต้องหาความรู้ความเข้าใจให้ได้ถูกต้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามนะครับผมและยังไงก็อย่าลืมครับ Nugget Club นะครับหรือที่ผมเรียกเล่นๆ Nugget Club เก้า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  ลองไป search เล่นกันดูครับ ก็จะเป็นตัวให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้กับการลงทุนกับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรือท่านใดมีความสงสัยอยากจะสอบถามนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในเพจหรือในตัวของ ลิงก์วิดีโอต่างๆนะครับ ที่มีส่งไปให้ลอง add กันดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ และก็สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอฝากติดตามกันต่อไป ช่วยกันขยายช่องทางให้ผู้ติดตามเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้มีคนมาดูมาแชร์แล้วมาได้ความรู้กันเยอะๆ เพื่อไปช่วยกันพัฒนาการลงทุนของคนไทยกันนะครับ ผมในส่วนนี้ครับ แต่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ